ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JustPlay นะครับผมและนี่คือ
Commence mission.
Armored Core หก
First, get through all that dust and make contact with the Strider.
mission นี้น่ะอยู่ทางทางซ้ายทางซ้าย เขาบอกให้ผมมาทำลาย อันนี้มันเป็น Approach นะแต่จริงๆคือ Destroy ทำลายไอเนี่ยไอ Weapon Knight ก็คือเป็นตัวยาน มันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่น มันเรียกว่าเป็น ship แต่ผมว่ามันไม่ใช่ ship แม่งใหญ่ชิบเป่ง มันเรียกว่าเรือขุดติดอาวุธ แต่ผมว่ามันไม่ใช่เรือ หลบเว้ย ดูดิไอ้ชี้แม่งใหญ่แบบ อารมณ์ผมคิดถึงไอเนี้ยไอตัวช้างในวันพีซอะ ชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว
That'll burn you to ash.
แม่งโอ้โหโอ้ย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 ดูโดดเป็นกบเลยฮะ อุ้ยเสียวเว้ยเอ้ยลบเว้ยลบเว้ยลบเว้ย
All right, now you're up close and personal.
ไปฮะ เอาตรงไหน target อยู่นู่น ว่ะ
Take out one of its legs and bring it to a halt.
ต้องเบรกตรงนี้แหละ โอ้ยแล้วก็ ฟันดิฟันดิ โอ้โห อะไรอะไรพี่ เอ้ยหยอยไม่ยัง พังยัง เอ้ยพังแล้ว พังแล้วไงต่อวะ
Confirmed. Strider leg compromised. It's going down. The bigger they are, the harder they fall.
เออมันฟอแล้วยังไง อุ้ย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  เชี่ยตกใจ นี่นี่เห็นไหม ให้ destroy แล้ว
Now we've got a foothold to get on the deck. Grab on and get to work on the sub-generators.
โอ้ยยะ ไปฮะไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตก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  กลับมาก่อนกลับมาก่อน ไอโฟนเจ็ดก็แบบ ฉันประหยัดเหลือเกิน
Trying to cut and run. Head to the midship sixty-one.
น่าจะต้องรีบไปปะวะ
Don't let them go.
เฮ้ยยะ เอ้ย ยังไงวะ ไปทางไหนวะเนี่ยกู เฮ้ยมองไม่เห็น โอ้ยเกมนี้ ค่ายนี้เกมไหนเกมนั้นจริงๆมุมกล้องนี่แม่ง ไปไงวะ ไปไหนอะ ค่อยๆไปดีกว่าไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหนเอาทางนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยรอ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  รอหลอดรอหลอด ทางนี้ไหมทางนี้แหละผมว่า นี่ target สี่อันอยู่ทางซ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะอ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไอ้ห่ากดผิดปุ่ม โอเค ไหนมันมีอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยนั่นมันแท่นปะ โอ้โหโหชีวิต โอ้โหโดดเป็น Dark Souls เลยเฮีย โอ้ยตรงไหนวะอ๋อเฮ้ยนั่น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  โอ้ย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 โดดกบโดดเป็นกบเลยห่า ค่อยๆไปฮะค่อยๆไป ไอ้เหี้ยตกไปตายปะวะ อืม ไหนอะนั่นไงนั่นไงนั่นไง ยิง missile แล้วกัน อ่าเรียบร้อย ตะกี้ผมเห็นแท่นเว้ยผมว่ามันต้องโดดขึ้นไป มันถ้ามันมีแท่นให้เราบินขึ้นเราก็ต้องโดดขึ้น แต่ผมโคตรเลยตอนนี้มือเมอสั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยใจเย็นแล้วกันนะคุณผู้ชม ไม่รีบแล้วกันนะอย่าไปรีบเลย อ่าผมไม่ชอบหุ่นผมแม่งเท่ปะล่ะ คุณผู้ชมบอกมึงเล่นให้ผ่านๆเถอะ มันจะไปทางไหนอะผมไปทางใกล้ๆกับขามันดีกว่าไหม เนี่ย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  ถึงยังอะ โดดไปก็ถึงวะ เอ้ยถึงถึง เอ้ยถึงเว้ยถึงถึงถึงเอาไปไปไปฮะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย กูเดินในออโดรันโดวะเนี่ย เอา ไป เอ้ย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 อะไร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 ทำไมใครมายิงอะไรอย่างงี้ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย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 ล่วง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 โอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยใจหายเลยตะกี้ เชี่ย แล้วเดี๋ยวมันไปยังไงวะไปทางไหนวะ ขึ้นทางนี้ดีแล้วใช่ไหมเนี่ยแต่มันก็มีทางขึ้นทางเดียวอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยแล้วไม่อย่างใหญ่ไอ้เชี่ยอลังชิบเป๋ง เอาใหม่อ้าว อุ้ยนั่นไงนั่นไงเลเซอร์เอ้ยนั่นไงนั่นไง เจอแล้วเจอแล้ว แล้วกูต้องไปยังไงวะเนี่ย ไปทางนี้เหรอ บินมันกบเลยฮะบินแบบกระต๊อกกระต๊อกอ่ะ อืม อุ้ยอะไรวะ สองแล้วสองแล้วขาดอีกสองโอ้ย ทางไหนเนี่ยนี่ผมไม่กล้าแดดเลยเนี่ย ทางนี้เหรอ เชี่ยกลัวตก ไอ้ห่าแม่งเกมไหนเกมนั้นกูต้องมานั่งกลัวตกอีก ค่ายมึงนี่แม่งอะไรนักหนาวะ ทางนี้ไหม เฮ้ยอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเดี๋ยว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  อ้าวกูเจอแล้วงง แต่เดี๋ยวรอมันยิงก่อนมันยิงอะไรของมันวะ กูต้องหลบว่ะผมต้องหลบอ่ะคุณผู้ชม หาที่หลบก่อน แล้วก็ลงใช่ป่ะ มันต้องลงอีกฝั่งหนึ่งแน่เลย เพื่อที่จะไปทำลายอะไรของมันน่ะ ผมต้องลงแบบเหมือนฝั่งนู้นน่ะแน่ๆเลย ตามสูตร รู้เตี๋ยว ฮึบ นั่นไง ใช่จริงด้วย เอาไปไปไปกระดึบไปฮะกระดึบไปกระดึบไป โอ้ยชีวิต แม่งเอ้ยกูเล่นเกมหุ่นทั้งทียังจะต้องมากระดึบกระดึบกระดึบอย่างนี้อีก เอากระดึบไปเอาละ ผมจะ อ่ะบินฮะบินไป งง
All sub-generators destroyed.
เอ้ยกระดึบไปกระดึบไปกระดึบไปเอ้ย
The I Shield is offline. Head to the front segment and hit the target.
หมดแล้วหมด แล้วหมดแล้ว The Archive is offline แล้ว Head to the front มุ่งหน้าไปสู่ข้างหน้าเออต่อให้มึงพูดว่ามุ่งหน้าดูผมดิ เดินแบบโคตรกลัวไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวตกเหว คือผมกลัวว่าตกไปแล้วแม่งขึ้นมาไม่ได้แล้วก็แบบ mission fail อะไรอย่างเงี้ย เอาละมาละกูใกล้แล้วกูใกล้จะถึงแล้ว ตรงนี้ป่ะต้องขึ้นตรงนี้แล้วแหละ
Now you've got the target in your sights.
ว้ายว้าเอ้ย
Time to finish this, six two one.
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ยเชี่ยตกใจ อืมอืมอืม โอ้ยอย่าโดนโดนไอ้ห่า เอ้ยลบก่อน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะเข้าไปดีไหมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแม่งโดนโดนหาเอ้ย โอ้ อืมไอ้เชี่ยไม่ได้ว่ะต้องตรงแกนกลาง เติมเลือดก่อนดีกว่า อืมกลางชิวทำไมผมไม่กลางโล่วะ พุ่งไปเลยแมกนัมอืมอืม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหลบก่อนถอยถอย มึงครั้งนี้แหละมึงตายอือโอ้ย เรียบร้อยฮะ ผ่านแล้วพี่น้องเฮ้ยอะไรวะ ผ่านใช่ไหมเนี่ย
Confirmed.
มึง
Target destroyed.
เฮ้ย confirm แล้ว target destroy แล้ว แล้วไงอ่ะ คือยังไง อ้าวเฮ้ยมึงไม่ตัด
Energy it was sucking up has nowhere to go.
หืม อ้าวไอ้เหี้ยให้กูหนีใช่ไหมเนี่ย
You need to get clear of the Strider.
แล้วยังไงอ่ะเอาเอ้ยเอ้ยไปไป เอ้ยเอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โจ เชีย โคตรอลังขอบอก
Blowing itself up.
โอ้โห
A fitting end for something built to fail.
โจ โคตรเท่ โอ้โหแม่งอลังโคตรโคตร เจ็ดเค อลังการงานสร้าง โอ้ เชี่ยวก็เท่เลยครับท่านผู้ชม เท่จัดจัดแม่งเท่จริงแม่งเท่จริง โอ้สุดยอด โอ้โหเฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวแก้ว เรียบร้อยฮะจบแล้วนะครับกับอีก mission หนึ่ง mission นี้ Dis- Destroy the Weaponized Miner Ship นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเป็นตัว mission ไหนนะก็อย่างนี้แหละอย่างที่ผมเคยบอกไว้เนาะจะเป็น mission หลักๆที่แบบเน้นเจอบอสละกัน แล้วเดี๋ยวผมก็อาจจะทำตัว boss fight ออกมาให้เนาะ ถ้าบอสตัวไหนที่มันแบบ อืมมาหมอนเขี้ยวอะไรเงี้ย โอเคครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็กระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะ แล้วถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรมาแชร์กันหน่อยนะ Armored Core หก Armored Core เก่าเนาะ เพราะผมไม่เคยเล่นอยากรู้เหมือนกันมันเป็นยังไง นะครับผม โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า กับ Armored Core หก นะครับผม Fire of Rubicon นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ